สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review อีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟจะมาพิสูจน์นะคะ เจลล้างหน้านะคะ Cleansing มะพร้าวตัวนี้ค่ะ ทำไมต้องพิสูจน์นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มีลูกค้าหลายๆคนนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็สั่งซื้อนะคะ สินค้าไปทดลองใช้แล้วก็ชอบแล้วก็ติดใจ แต่มีบางคนนะคะยังลังเลอยู่นะคะ เพราะว่าเคยใช้โฟมล้างหน้าแบบมีฟองนะคะ แล้วก็จะให้ฟีลลิ่งที่แบบรู้สึกสะอาดหน้านะคะ รู้สึกเกลี้ยง รู้สึกเกลา แต่พอบอกเป็นโฟมล้างหน้าที่ไม่มีฟองแล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะคิดถึงว่า เฮ้ย ทำไมไม่มีฟองล้างแล้วจะสะอาดหรือเปล่า เคยใช้โฟมล้างหน้าไม่มีฟองมาก่อนหน้านี้นะคะ รู้สึกว่าล้างหน้าไม่สะอาดเลยนะคะ ก็เลยลังเลนะคะ ที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะ กิฟมาพิสูจน์นะคะว่าเจลล้างหน้า cleansing มะพร้าวของเราอะล้างหน้าแล้วสะอาดจริงหรือไม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ กิฟก็ทิ้งหน้าตัวเองไว้นะคะ ทั้งวันเลยนะคะ ทำนู่นทำนี่ทั้งวันเลยนะคะ และก็ปล่อยให้หน้าตัวเองมันอย่างเต็มที่เลยนะคะ โดยที่ไม่ได้แต่งหน้าลงรองพื้น เพราะว่ารองพื้นนะคะ บางตัวเขาจะมีสารที่แบบช่วยทำให้หน้าเราอะค่ะ ไม่มันนะคะ กิฟก็เลยเลือกที่จะไม่แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้ากิฟจะมันขนาดไหนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษซับมันนะคะ เวลาหน้ามันนะคะ ตรงนี้นะคะจะมันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกิฟขอซับจมูกก่อนนะคะ ขออนุญาตซับ ก็จะมีแบบช่วงตรงหน้าผากนะคะ ตอนนี้แบบหน้ามันมากๆนะคะ แล้วก็ตรงคางนะคะ ที่แบบจะมันกันแบบเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเรามาพิสูจน์นะคะ cleansing มะพร้าวนะคะ ตัวนี้กันดีกว่าค่ะว่าเขาจะสามารถล้างความมันออกไปได้หรือเปล่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้กิฟก็ล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้ามะพร้าวตัวนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากล้างไปอะค่ะ ฟีลลิ่งแรกนะคะ มันเหมือนจะล้างไม่สะอาด เหมือนเหมือนมันจะแบบทิ้งความมันอยู่บนใบหน้านะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ คือไม่ใช่เลยนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าออกมาได้สักพักนึงแล้วนะคะ เราจะรู้สึกถึงความแห้งบนใบหน้านะคะ รู้สึกหน้าสะอาดขึ้นทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ด้วยกระดาษซับหน้ามันตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวกิฟจะลองเช็ดตัวนี้ให้ตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ ตอนแรก ตรงจมูกนะคะ ไม่มีเลยนะคะ เรียกได้ว่าแบบหายแบบแห้งสนิทมากๆเลย เมื่อสักครู่นี้นะคะ กิฟก็ล้างหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พิสูจน์ด้วยการใช้กระดาษซับมันนะคะ ซับหน้าลงไปนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในกระดาษซับมันนะคะ ไม่มีน้ำมันติดออกมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเจลล้างหน้ามะพร้าวของเรานะคะ ล้างหน้าแล้วสะอาดเกลี้ยงเกลาไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าแน่นอนค่ะและสำหรับใครนะคะที่ต้องการอยากจะทำแบรนด์นะคะ เจลล้างหน้ามะพร้าวไม่มีฟองตัวนี้นะคะ สามารถนะคะ แอดไลน์ด้านล่างตรงนี้นะคะ ทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ และสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ